สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักของครูทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องศูนย์กับการบวกนะคะ ก่อนเริ่มเรียนวันนี้ครูมีนิทานมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูนิทานกันเลยค่ะ
ช่วยพ่อรวมผลส้มทั้งหมดที่เราเก็บได้หน่อยสิจ้าลูก
ได้ค่ะคุณพ่อ เรามีส้มในตะกร้าแต่ละใบอยู่เท่าไหร่กันนะ มีส้มในตะกร้าใบแรก5ผล ส่วนในตะกร้าใบที่สองมี3ผล รวมแล้ววันนี้เรามีส้มทั้งหมด8ผลค่ะ
เก่งมากจ้าลูก เดี๋ยวนี้พลอยบวกเลขได้เก่งมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาทางด้านโน้นกัน แล้วค่อยกลับมานำส้มที่เราเก็บได้กลับไปฝากคุณแม่กันนะ
ค่ะคุณพ่อ
โอ้โห มีส้มเยอะแยะน่ากินจังเลย อย่างนี้ต้องเก็บไปฝากพี่ๆที่บ้านบ้างแล้วล่ะ
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วล่ะพลอย ลูกช่วยไปเอาตะกร้าส้มมาให้พ่อหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณพ่อ เอ๊ะคุณพ่อคะส้มในตะกร้าพลอยหายไปค่ะ
อ้าว สงสัยกระรอกในฟาร์มมาขโมยไปแน่ๆเลย แล้วทีนี้เหลือส้มกี่ลูกล่ะพลอยช่วยพ่อนับจำนวนส้มดูอีกสิคะ
ได้ค่ะพ่อ มีส้มในตะกร้าใบแรก5ผล ส่วนส้มในตะกร้าใบที่สองหายไปไหนหมดนะ อย่างนี้แสดงว่าเหลือส้มในตะกร้าใบที่สองจำนวน0นะสิ เอ๊ะ5บวกกับ0ผลบวกก็คือ5นั่นเอง แสดงว่า จำนวนใดที่บวกกับ0ได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมนะ
ใช่แล้วจ้าและศูนย์เมื่อบวกกับจำนวนใดๆ ก็จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นด้วยเช่นกัน รวมถึงพลอยยังจำได้นะคะว่าพี่ปลาเคยบอกพลอยว่าการบวกคือการรวมจำนวนสองจำนวนเข้าด้วยกัน คำตอบหรือผลบวกที่ได้จะมีจำนวนมากขึ้น งั้นก็ต้องยกเว้นการบวกกับศูนย์ใช่ไหมคะ ที่คำตอบจะเท่าเดิม เพราะจำนวนใดบวกกับศูนย์ผลบวกนั้นจะเท่าเดิมศูนย์เมื่อบวกกับศูนย์ก็จะได้ผลบวกเท่ากับศูนย์จ้า
นี่คือสมบัติของศูนย์กับการบวกอย่างที่พลอยเคยเรียนมาเองค่ะ
สงสัยว่าส้มในตะกร้าจะถูกเจ้ากระรอกในฟาร์มของเราแอบเอาไปแน่ๆ เพราะไม่มีส้มอยู่ในตะกร้าเลย
ว้าวในฟาร์มของเรามีกระรอกด้วยเหรอคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้า วันหลังเราค่อยเอาส้มไปฝากพวกเขานะจ๊ะ วันนี้เรากลับบ้านไปหาคุณแม่กันก่อนดีกว่า
ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อนค่ะ 0 เมื่อนำไปบวกกับจำนวนไหนก็ตาม จะได้ผลรวมเท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 2 บวก 0 เท่ากับ 2 ภารกิจของนักเรียนในวันนี้คือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์หน้า 52 และหน้า 53 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มฝึกทำกันเลยค่ะ หน้า 52 แบบฝึกหัด 2.4 0 กับการบวก ข้อ 1 เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวก 1.1 แจกันสีแดงไม่มีดอกไม้ กับแจกันสีเหลืองมีดอกไม้3ดอก นักเรียนสังเกตรูปแจกันด้านบนนะคะ แจกันใบสีแดงไม่มีดอกไม้จำนวนเท่ากับ 0 แจกันใบสีเหลืองมีดอกไม้3ดอกจำนวนเท่ากับ 3 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 0 บวก 3 เท่ากับ 3 ให้นักเรียนเขียนเลข 3 อาราบิกลงไปเลยค่ะ ข้อ 1.2 1.3 และ 1.4 ให้นักเรียนลองฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยตัวเองนะคะ สู้ๆค่ะนักเรียน หน้า 53 ข้อ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวก ข้อ 2.1 ราวแขวนแรกมีไม้กวาด 5 อัน ราวแขวน 2 ไม่มีไม้กวาด นักเรียนดูรูปภาพไม้แขวนด้านบนนะคะ ฝั่งซ้ายมือมีไม้แขวนอยู่ 5 อัน จำนวนเท่ากับ 5 ไม้แขวนที่อยู่ฝั่งขวามือไม่มีไม้กวาดนะคะ จำนวนเท่ากับ 0 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวกได้ดังนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือมีไม้กวาด 5 อันนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลข 5 ลงไปในช่องที่ 1 แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นฝั่งซ้ายมือไม่มีไม้กวาดนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลข 0 ลงไปในช่องที่ 2 แบบนี้ค่ะ 5 บวก 0 เท่ากับ 5 เขียนเลข 5 ลงไปได้เลยนะคะ ข้อ 2.2 2.3 และ 2.4 ให้นักเรียนลองฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวกด้วยตัวเองนะคะ สู้ๆค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูตรวจได้เลยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ